แล้วก็เป็น Nat Nat Serum ทำไมเราถึงแบบว่าเฮ้ยมั่นใจกับ ธุรกิจนี้
อย่างแรกที่มั่นใจเลยนะคะคือถ้าเราบอกว่าเราแค่รู้จักก็คงอาจจะโกหกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราเห็นผลงานของ Sweet Lab อยู่แล้วแล้วเขาก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของในตลาดออนไลน์อยู่เหมือนกันคืออาเนี่ยในเรื่องของตลาดออนไลน์นุ่นขาดค่ะแล้วนุ่นก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำเรื่องหลังบ้านได้เยอะเท่ากับอาแล้วพอมีโอกาสได้เจอกันนุ่นรู้สึกว่านุ่นก็อยากมองหาใครสักคนหนึ่งที่มาช่วยกันทำ
ค่ะ
แล้วก็สามารถแบบมันตอบโจทย์กันได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้คุยกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยมีการพัฒนา Product จริงๆ Product นี้ไม่ใช่ Product แรกที่เราพัฒนาเป็นตัวอื่น แต่ว่า ยังไม่เสร็จ อันนั้นก็เป็นปีแล้วอันนั้นก็เป็นปี
โอ้ แต่อันนี้ออกก่อน
อันนี้จริงๆคืออาเองเนี่ยเขาก็พัฒนาเอาไว้อยู่ แต่ยังไม่ได้ final เราก็เลยคิดว่ามีอันนี้ก็เลยดึงตัวเนี้ยเข้ามา
ไม่แทน
ดึงตัวนี้เข้ามาแล้วก็มาพัฒนาต่อจนมาได้ที่เห็นที่พร้อมที่จะจำหน่ายค่ะ
ค่ะอย่างว่าการมาร่วมงานเนาะ
ใช่เพราะว่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือการทำงานที่ทำไม่ได้เป็นบริษัทของเราเองเนี้ยมันต้องมีความรอบคอบในหลาย ๆ อย่าง แต่อย่างแรกคือนุ่นรู้สึกว่า mindset ของ อาตุยของพี่ตูนของทีมเขาอะ มันเข้ากันได้มันเป็น mindset เดียวกัน
ค่ะ
แล้วเพราะว่าไม่งั้นอะคือถ้าสมมติแบบคนเราพลังงานมันคนละอย่างเลยมาทำงานด้วยกันมันก็อาจจะลำบากนิดหน่อย
แสดงว่าเราก็ดู
ดูค่ะดูหลายอย่าง
character ดู
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ดูที่บอกไปว่าตัวเลขมันอาจจะได้น้อย
<laughs>
<laughs> มันอาจจะได้น้อยแต่ว่าเราไปท่องทำไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
อือหือมันก็จะไม่ได้เหมือนแบบคือการเป็น co-chairman คือ co-chairman จริงๆที่ไม่ได้จ่ายเงินเป็นค่าตัวพรีเซนเตอร์ให้นุ่นเพราะฉะนั้นทุกอย่างนุ่นก็จะลุ้นไปพร้อมกับอาตุยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วพร้อมกันเออ เราคาดหวังกับยอดไหมว่าตะกี้เขาบอกว่า
คาดหวังไหมก็
ต้องเกิน6 ล้าน
คาดหวังค่ะ
เออ
คือคาดหวังแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าหวังนั้นมันจะไปถึงแค่ไหนแต่นุ่นก็หวังว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างของ PP และแนเซรั่มเนี่ยจะได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่ชอบเพราะว่าตัวนุ่นเองเนี่ยพอได้สูตรนี้มานี่คือโอเคเลย
อืม เออ
จากตอนแรกที่แบบเราพัฒนากันอะยังไม่ได้คือยังไม่ได้แต่วันที่เรารู้สึกว่ามันได้แล้วเนี่ยคือใช้คืนเดียวก็สามารถ
ค่ะ
เห็นผลแล้วก็รู้เลยค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เรา test มา
ใช่ใช่ค่ะ
แปลว่าพี่นุ่นก็คืออยู่ทุกขั้นตอนไม่ใช่แค่แบบว่ามาแบบเอ้ยเปิดตัวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะค่ะก็ทำด้วยกันมาตลอดค่ะอืม
ให้พี่นุ่นฝากกับ
ว่า
ฝากหน่อยครับ
พี
ค่ะก็
นัทแนทเซรั่ม
พี่นุ่นมา
ฝากผลิตภัณฑ์น้องใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นธุรกิจใหม่ของนุ่นอันหนึ่งนะคะ PP Nat Nat Serum นะคะก็หวังว่าทุกคนจะไม่ผิวหน้าเด็กไปด้วยกันนะคะรับปีใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ อีกเรื่องต้องอัปเดตพี่นุ่น
ต้องอัปเดตพี่นุ่น
ขออนุ อนุญาตถามเรื่องคดีความที่มีการฟ้องร้อง
เรื่องคดีความนุ่น
อุ้ยต้องตอบยังไงอะ
หมอดูชื่อดัง หมอดูชื่อดังท่านหนึ่ง
เท่า
เอาเท่าที่พี่นุ่นตอบ
เท่าที่พี่นุ่นแบบว่าจะสะดวก
ก็
ได้อะค่ะ
ใจพูดตอบได้ครับ
ก็ตอนนี้ก็ให้ทนายแก้วค่ะทนายแก้วเป็นคนดูแลค่ะแล้วก็จริงๆก็เพิ่งมีไปที่ศาลมาแต่ว่าก็ให้ตัวแทนฝั่งนุ่นไปนุ่นไม่ได้ไปเองเพราะนุ่นไม่ได้ว่างด้วยค่ะแต่ว่าคือทางศาลก็เห็นว่าทางอัยการก็อยากจะให้ลองไกล่เกลี่ยกันดูก่อนแล้วค่อยจะมีการสืบพยานหรืออะไรค่อยว่ากันอะไรเงี้ยค่ะก็
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะต้องรอดูเพราะว่านัดอีกทีอาจเหมือนจะมกราเลยค่ะอาจจะ timing อาจจะค่อยๆค่อนข้างยาว
มีการได้เจอกับคู่กรณีอะไรบ้างไหมคะ
ไม่เจอค่ะไม่ได้เจอ
พี่นุ่นมีข้อเรียกร้องไหมคะไอการไกล่เกลี่ยว่าเรา
ยังไม่ทราบเลย
มันเป็นยังไงอ๋อพี่นุ่นยังไม่ทราบ
<laughs> ยังไม่ทราบเลยค่ะก็เพิ่งจะทราบเมื่อวาน ว่าจะต้อง ก็
เขาอยากให้ไกล่
มีความเห็นว่าอยากจะทางศาลอยากอัยการอยากให้ลองไกล่เกลี่ยดูก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพี่นุ่นเองมันมีอะไรบ้างไหม
คือนุ่นว่ามันก็เป็นเรื่องของชื่อเสียงแหละอะไรเงี้ยที่ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็คือตามข่าวก็คือไม่จริงเลย ที่มีการกล่าวอ้าง
<laughs> เอาไว้เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของทาง
เอาไว้อัปเดต อ๋อเอาไว้อัปเดต
แล้วส่วนตัวพี่นุ่นแบบโกรธกับเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ทนายดีกว่า คือต้องบอกว่า part ที่ดีต่อกันเนี่ยมีอยู่เยอะ
อืม
มีอยู่เยอะค่ะก็เป็นคนที่น่ารักน่ารักกับนุ่นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะมันมีเรื่องราวดีๆเยอะอยู่เหมือนกันค่ะอืม
ก็เดี๋ยวรอคำตัดสิน
รอเรื่อง
ใช่ใช่ใช่ค่ะทุกคนมันก็เหมือนทำอะไรอาจจะมีหลาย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 ส่วนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะต้องให้ทางนั้นดีกว่า
พี่นุ่นเราด้วยความที่มันมีดีอยู่เยอะพี่นุ่นรู้สึกผิดหวัง
ให้นั่น
อืมเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ว่าก็ปล่อยให้เป็นเรื่อง
ของ
ของทัน
กฎหมายของกฎหมาย
ปล่อยให้เป็นเรื่องปล่อยให้เป็นเรื่องของมัน
<laughs> ไม่รู้จะตอบอะไรอะ
พี่นุ่นมีบทเรียนจากเรื่องนี้ไหมคะ
เออ
ที่ได้รับที่เราได้รับ
ก็ยังชอบดูดวงอยู่นะคะ
เออ ต้องไป
ค่ะ
ก็คือยืนยัน
อ่า
ก็ยังไปต่อ
ว่า
ไปต่อไหมพี่
คือเอางี้
สำหรับ
นุ่นเรื่องดวง
คนไทยเนอะ
ค่ะ
อ๋อ
คนไทยเป็นคนชอบที่ชอบความ
เช็ค
อ๋อ
สบายใจ คือจริงๆอ่ะความสบายใจของแต่ละคนน่ะมันอยู่ที
อยู่ที่เราเนี่ย่แหละ
แค่ไหน
ค่ะ
ส่วนตัวนุ่นเองเนี่ยคือบางครั้งดูมันมีทั้งจริงและไม่จริงเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นการที่เราดูหลายๆครั้งหรือหลายๆที่
ค่ะ
มันก็ทำให้เรา learning ว่ามันไม่ได้เป็นจริงทั้งหมด
อืม
เพราะส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าถ้านุ่นอยากรู้ว่าด้วยตัวเองนุ่นจะชอบไปยกช้างที่องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ
อ๋อ
อย่าไปกันเยอะเดี๋ยวต้องรอ
มันเลิศ
คือเวลามีคำถามอะไรที่อยากทราบอะไรเงี้ย
ขึ้นหรือขึ้นอ่า
เพราะตัวเราจะไม่โกหกตัวเอง
ค่ะ
อันนี้เป็นทริคของนุ่นนุ่น
อืม
แล้วรอบนี้ได้ไปยกช้าง
จะไป
ได้ไปยกหรือยัง
ไหมคะ
ได้
หรือเราคิด
แบบว่า
รอบไหน
มันจะผ่านพ้นคดี
รอบ
เออ
เอา
ไหมอะไร
หรือว่า
ไม่ได้ยกเรื่องนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของงานมากกว่าค่ะขอให้ปังๆค่ะ
ไม่ได้ยกอ๋อ
อันนี้คือเคล็ดลับพี่นุ่นเลย
ใช่แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยเพราะว่าบางครั้งมันก็อาจจะอยู่ได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยคนไทยอะเนอะ
ทุกวันนี้ยังเชื่อใน ศาสตร์หมอดูอะไรยังไงไหมคะ
การ
คือ มันก็เป็นแค่พื้นฐานอะ
เออใช่
ฮะ
อ๋ออ๋อครับ
ก็บาทผม
หนูมองอยู่
มาเช็ค
ขอบคุณค่ะ
แต่หนูไม่กล้าจับ
ไม่เห็นเลย
คือนุ่นก็ไม่ได้อยากให้ทุกๆคนงมงาย เพราะตัวนุ่นเองเนี่ยถึงนุ่นจะมีโอกาสได้เช็คบ้างเช็คดวงบ้าง แต่นุ่นก็ไม่ได้งมงาย แล้วก็เชื่อว่าคนทุกคนก็คงไม่ได้มีดวงเหมือนกันทั้งหมด สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ความพยายาม แล้วก็การเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ตัวนุ่นเองถ้านุ่นพึ่งดวงอย่างเดียวนุ่นก็ คงทำอะไรไม่ได้ เช่น นุ่นมีโอกาสได้ไปจีน ถ้านุ่นไม่ไปเรียนเต้นไม่ไปเรียนภาษา นุ่นก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราอย่าปล่อยให้ทุกอย่างอ่ะมันไปตามดวงอย่างเดียวอ่ะ คือเราต้องทำด้วย แล้วก็ถ้าเราไม่ หัน หน้าเข้ามาทำงานต่างๆเนี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้ค่ะ
ก็ควรถามแบบคุณต๊อดว่าไงบ้างช่วงนี้จะมีแบบพูดถึงเขาเยอะ
โดนโยงต่อ
อ๋อ
เออโดนโยน
เต่า
โดนโยง
ต่อด้วย
มีต่อเต่า
ตลอดเลยอะ
อะไรด้วย
โยง
ทั้งตอน
เออ
มาหาบ้านนี้
นู้นและตอนนี้
ทำไมเกิดขึ้นแต่บ้านฉันล่ะ
ด้วย ใช่ใช่
เออเราแบบ
ข่าวก่อนนู้นก็มีนี่ก็มีอะไรอย่างเงี้ยพี่นุ่น
คือเอาจริงๆมันก็ไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าพอมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเงี้ยค่ะ วันที่มีเพื่อนๆส่งรูปเช็คมาให้
เออ
อ่า
นุ่นก็จะส่งหาตอสว่าแบบขอใบหนึ่ง <laughs> ขอใบหนึ่ง
โอ้
เออ
สิ เขาก็ตอบมาว่า เดี๋ยวให้2ใบนะ ใบละ100 บาท
โอ้
ก็เลยแบบ
โถเอ้ย
สรุปไม่จริง
แปลว่า
ไม่จริงใช่ไหมพี่นุ่น
ไม่จริงค่ะไม่จริงค่ะ
พี่ตอนก็ไม่ ทั้งพี่ตอนพี่นุ่นก็ไม่ได้ซีเรียส
กับเรื่องข่าวที่เกิดขึ้น
เรื่องข่าว
ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าเราก็ตอบได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่เอา
แต่ต
ใช่ค่ะ
อนก็โพสต์นิดนึง
นี่ไงเราต้องทำงานนี่แหละ ค่ะ
แต่ทางคุณตอนก็มีการโพสต์
การโพสต์
ค่ะ <laughs> ตามนั้นเลยค่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นข้อความค่อนข้างมีอารมณ์อยู่นิดนึงหมายว่า
เออพี่นุ่นได้
อ่านแล้ว
ใส่
เช็คอารมณ์พี่ตอนไหม
มันแบบเอ๊ะ
feeling มี feeling นิดนึง
ตอนแจ็คกะลีนถามนะ
เออ
ไม่แต่
กดปิดไม่ทันเลย
เดี๋ยว
ไม่
ทักไปขอบคุณเขาก็ได้
คุณตอนเขามีสไตล์ของเขา
อ๋อ
คือปุ๊บ
เดี๋ยวพี่แจ็คทักขอโทษ
คือแต่ละคนก็จะมีสไตล์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ปล่อยผ่านไปเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ไว้ให้เซ็น
เซ็นเช็คให้เราดีกว่า
ให้เราเนาะอย่าเซ็นให้คนอื่น
100 บาท2ใบ
เออ200 บาท
ค่ะ
ก็สรุปทำมาหากินด้วยตัวของเราเอง
ได้ ใช่ใช่ค่ะเนี่ยค่ะต้องมาทำเซรั่มขายค่ะ
อ๋อ ปิดจบ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ปิดจบโอ
ฝากอุดหนุน
ค่ะ
เค
ด้วย
ฝากอุดหนุนนะคะขอบคุณค่ะ
อุดหนุนด้วยนะคะ โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปิดสวยนะพี่นุ่น
ขอบคุณค่ะ
ปิดสวยนะ
ชอบทำงาน
พี่แจ็คไลน์แล้ว
แล้วก็เรียนถามนะ
พี่แจ็คร้อนเลยอ่ะเมื่อกี้
แจ็คกะลินนะ
พี่ตอนแล้ว ดูความสวยของพี่นุ่น
แจ็ครีนมาคำถามนะ
พี่นุ่นเดี๋ยวขอมองกล้องนี้หน่อยนะคะ
ไม่ได้แหละพูดเนี่ยเขาก็จำได้อยู่แล้วว่าชื่อแจ๊กกะลีน
นี่ไงพี่นุ่นพูดออกแบบออกไม่เลยอ่ะ
พี่นุ่นพี่นุ่นกล้องนี้ พี่นุ่นพี่นุ่นกล้องนี้หน่อยค่ะ
ถ่ายเผื่อด้วย
อีกรูปนึงครับพี่นุ่นพี่นุ่น
เธอหมวยตู้ให้ฉันเนอะ
พี่นุ่นพี่นุ่น
เหมยยังไงครับว่าหน้าเล็กเนี่ย
พี่นุ่นต่อกล้องนี้เอากล้องพี่ตีก่อนกล้องพี่
พี่นุ่นพี่นุ่นใส่